ครับ สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ Rest House Garage นะครับ อ่า ห่างหายกันไปประมาณสองอาทิตย์นะครับ ไม่ใช่อะไรก็เอารถไปเก็บสีมานะครับ นี่ ที่เราเที่ยวจากกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราก็มา ทอสคานา ผ่านมานะครับ ก็ตอนแรกจะเอารถมาถ่ายวิวสวยๆนะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็คือฝนตกเปื้อนมาหมดแล้ว ก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า ทำอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้ นี่ครับ เราก็เริ่มต้นก็ เก็บสีนะครับ กันชนหลังนะครับ ช่วงฝานะครับ ก็เกือบเกือบรอบคันนะครับ ขัดแล้วก็ปัด แล้วก็นี้ก็เป็นเก็บกันชนนะครับ ที่เห็น ว่าเราไปเที่ยวมาหลายทีนะฮะ จาก กาญจนบุรีอะไรเงี้ยก็ยังเป็นกันชนที่เป็นแบบ อ่า สี ที่เป็น ม่วงออกม่วงๆนะครับ ก็เก็บสีมานะฮะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูนะครับ ก็พอดี ได้เพื่อนดิวให้นะฮะ อู่สีนะครับ แล้วก็เอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับ ครับวันนี้เดินทางกลาดเรามาที่อู่นะครับทำสี เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ทำสี กันชนหน้านะครับ เก็บสีนะครับ แล้วก็กันชนหลังนะครับ ช่วงท้ายนะครับ ได้เลิกงามยามดีเก็บสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำแล้วจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับ นี้เราก็ต้องฝากรถไว้ที่อู่ สีก่อนนะครับผม
ครับ อันนี้ก็ได้เข้าไปที่อู่แล้วครับ ทางอู่ก็ได้ส่ง ภาพมาให้ดูนะครับ ว่าแต่ละขั้นตอนนะครับที่ทำไปถึงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกการเตรียมพื้นนะครับ ขัดเตรียมพื้น ที่จะพ่นสีจริงนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ดูอัปเดตมาให้ตลอดนะครับ ก็รองพื้นกระจังหน้ากันชนนะครับ แล้วก็ ในช่วงท้ายที่เป็นฝากระโปรงนะครับ แก้ม จุดที่เล็กๆน้อยๆที่เราเก็บนะครับ ฝากระโปรงอย่างนี้นะครับ ที่มันด่างนะครับ ด้าน แลกเกอร์มันหมดนะครับ ก็เก็บใหม่หมดนะครับ นี่นะครับ กันชนก็ เพิ่งได้ทำสีนะครับ แล้วก็ทำสีกระจกมองข้างด้วยเลยที่ มันลอกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา โลโก้ใหม่ติดไปด้วยนะครับ ที่เราสั่งมานะครับ ครับพ่นเสร็จแล้วช่างก็ทำการไล่ขัดสีนะครับ ประกอบแล้วก็ขัดสีทีแล้วก็ล้างนะครับ จะเห็นว่าอันนี้เราเข้าไปเอารถตอน มืดๆนะครับ เพราะตอนเย็นเราเข้ามาก่อนแล้วรอบหนึ่งนะครับ ไปดูความเรียบร้อยนะครับว่า เป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ สีเนียนดีนะครับ เงานะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตจากที่ไฟสะท้อนได้เลย เงาทุกจุดนะครับผม ก็เสร็จจากนี้เราก็ ขับกลับบ้านนะครับ ที่ตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็ เราก็เอาไปถ่ายนะครับ แต่ตอนกลางคืนนี่เรากลับก็คือฝนมันตกนะครับ รถก็เลยเปื้อนนะครับ ตอนแรกขัดมาก็เงาเลยทั้งคันนะครับ ครับทีมใหม่นะครับ ครับ ถ้าสนใจ ทำสีก็ติดต่อได้ตามเบอร์นี้นะครับ หรือสนใจซื้อรถ โตโยต้า ก็เบอร์นี้ได้เลยครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ